สวัสดีเพื่อนผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมาชม พืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง เรียกว่าว่านหางจระเข้ ซึ่งมี ลักษณะลำต้นของมัน ก็เป็นไม้ เป็นไม้ยืนต้น เล็กอย่างที่เพื่อนผู้ชมได้เห็นอยู่นี่ ก็จะมีลักษณะมีใบ ใบ หนาๆอวบๆคล้ายๆกับดูไปแล้วก็มีเหมือนใบ ใบหนาๆอวบๆแล้วก็ ใบ กกใบมันจะใหญ่ ก็จะเรียว เรียวขึ้นไปเรื่อยๆเรียวถึงปลาย ก็จะมีหนามที่ เพื่อนเพื่อน เพื่อนผู้ชมได้เห็นอยู่นี่เป็นหนาม เรียวขึ้นไป ก็จะเป็นหนาม เรียวปลายเล็กปลาย ใบกกใบมันจะใหญ่ ลักษณะที่เราจะนำไปปลูก คือเวลาเราจะขยายพันธุ์ ก็เอา เอาหน่อของมันเนี่ยเพื่อนผู้ชม หน่อมันเนี่ย หน่อที่ได้เห็นอยู่เนี่ย เป็นมีหลายมีหลายหน่อเหมือนกันนะ หน่อไปปลูกใส่กระถางก็ได้หรือจะทำแปลงปลูก ทำแปลง ปลูก เป็นแถว ปลูก เพื่อนเพื่อนผู้ชม มันจะมีหน่อมีอะไรแตก แตกขึ้นตาม ตามเนี่ยตาม รากของมันนะตามเง่าของมันนี่แหละ โคนใหญ่ของมันเนี่ยตามเง่ามัน แตกแล้วก็แบ่งไปปลูก ปลูกปลูกใส่กระถางก็ได้ พวกนี้จะมี จะมีความทนทานคือทนทานต่อแห้งแล้ง ทนทานแห้งแล้ง แล้งขนาดนี้ก็ไม่ตายหรอก ผมเก็บน้ำเอาไว้ใบมันเนี่ย เก็บน้ำเอาไว้มันอวบๆเนี่ยใบทั้งใบมันน้ำทั้งนั้นแหละ ไม่จะเป็นใบ เป็นรากของมันนะ มันเต็มไปด้วยน้ำของมันเนี่ยพอหน้าแล้งมันก็เอาน้ำที่มัน เก็บเอาไว้นะไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบของมันอยู่อย่างนั้นตลอด จนกว่าฝนจะตกลงมา ฝนตกมาแล้วก็มันก็ ก็ได้น้ำมาเพิ่มขึ้นเก็บน้ำเพิ่มขึ้นทีนี้ เก็บเอาไว้ ที่ใบของมันนี่แหละ ที่รากของมันลำต้นของมันเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ปลูกง่าย ปลูกแล้วไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรหรอกมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นทีนี้มาว่าถึงสรรพคุณเรื่องสมุนไพรของมันเนี่ยพวกนี้มีสรรพคุณสมุนไพรของมัน มันก็ สรรพคุณก็มีหลายอย่างอะ เริ่มแรกก็คือรักษา พวก น้ำร้อนลวก ไฟไหม้ เวลาไฟไหม้น้ำร้อนลวกเราก็ต้องปาด ปาดเอา เปลือกมันออกแล้วก็เอาพวกเอาวุ้นของมันเนี่ยมาทามาแตะมาทา มาทาแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้นั่นแหละ ธรรมดาแผลมันจะร้อนนะพอทาพวกนี้เข้าไปแล้วมันจะเย็น มันก็เป็นยาเย็นอ่ะส่วนมากพวกสมุนไพร ตามต้นไม้เนี่ย จะเย็นรักษาโรค แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีเนี่ย เพื่อนเพื่อนผู้ชมเนี่ย ใบมันอวบนะใบมันใหญ่นะเปเป กลมก็ไม่ใช่กลมมัน ดูแล้วก็มันก็แปลกๆนั่นแหละต้นไม้ แปลก แต่ละต้นมันก็พัฒนา รูปลักษณะมันไม่เหมือนกัน นี่เพื่อนๆนี่ก็รักษาพวกโรค โรคกระเพาะยังได้โรคกระเพาะ มีคนหลายคนเอาไปกินแก้โรคกระเพาะปาดพวกนี้แหละเอาวุ้นเข้ามาเอามารับประทาน เอามารับประทานเลย วุ้นของมันเนี่ย วุ้นมันจะเย็นๆหน่อยนะ จางๆหน่อยจืดๆหน่อยมันไม่ ไม่คันไม่อะไรหรอกจืดๆเป็นวุ้นของมันก็ รักษา โรคกระเพาะหลายๆคนเหมือนกัน วุ้นของมันเนี่ย นอกจากนั้นก็รักษาโรคหนองใน เอารากมันไปต้ม ต้มดื่ม เอาน้ำมันดื่มรับรับประทานรักษาโรคหนองในดูนี้โรคหนองในไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวนี้มันหายไปแล้วมียาดีๆมารักษาได้หายแล้ว รักษาโรคหนองใน ทีนี้เด่นๆก็คือเขาเอาไปทำเครื่องสำอาง ไปทำแชมพูสระหัวนี่ กำจัดรังแคทำสบู่ รักษาพวก สิวฝ้า ที่อยู่ตาม ใบหน้าของเราเนี่ยว่ามันดี เขาทำกับเครื่องสำอางทำสบู่ ทำพวก พวกแชมพู สระผมกำจัดรังแคได้ดี เพื่อนเพื่อนผู้ชม คือสมุนไพรที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพวก ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เป็นพืชธรรมชาติสมุนไพร พวกนี้มันสังเคราะห์ด้วยแสงอาทิตย์ทั้งนั้นพวกสารเคมี มันอยู่ใน พืชสมุนไพร รักษาด้วยไอ้ ผลิตมาด้วย ด้วยแสงอาทิตย์มันสังเคราะห์ด้วยแสงอาทิตย์ ผลิตสารเคมีพวกนี้ก็มาทำให้ เรานำมาเป็นยารักษาโรค หลายอย่างหลายชนิด บางอย่างก็รักษาโรค โรคนี้ โรคกระเพาะอาหารมั่งโรคเกี่ยวกับเลือดทั้งหลาย มันมี มันมีสรรพคุณแต่ละแต่ละอย่างแต่ละต้นมีตัวยาหลาย หลายอย่างนะหลายชนิดจะรักษาโรคเราได้หลายหลายอย่างอย่างอย่าง อย่างว่านหางจระเข้นี่มันรักษาได้ อย่างที่ว่าหนึ่งรักษาโรคแผลน้ำร้อนลวกรักษาภายนอก ไฟไหม้ สอง รักษาโรคหนองใน ก็ได้สาม รักษาโรคกระเพาะก็ยังได้นี่พวกนี้มันได้สามชนิด มันมีลักษณะเพียงแต่ต้นเดียวว่านหางจระเข้แต่มันรักษาได้ หลายโรคหลายชนิด เพื่อนผู้ชม นี่ อันนี้แหละมันสรรพคุณมัน มันดีพวกสมุนไพรล่ะ มีลักษณะของมันไม่เหมือน ไม่เหมือนยาที่เขาผลิตมาหรอก พวกแพทย์ทั้งหลายเขาก็พยายามอยู่มันมันมันรักษาไม่ตรงที่ไม่คงที่ อย่างที่เขาว่า ไปรักษาอีกโรคหนึ่งแต่อีกโรคหนึ่งก็หาย มันเป็นยาพื้นๆ <coughs> ขออภัย คนโบราณโบราณมาแต่ก่อนก็รักเอาอาศัยพวกต้นไม้นี่แหละ พวกต้นไม้พวกพืชทั้งหลายมาทำเป็นสมุนไพรรักษาโรค ให้ รักษาโรคให้ให้หาย แล้วก็สร้างบ้านสร้างเมืองจน <coughs> จนถึงเราทุกวันนี้ขออภัยเป็นไข้เป็นหวัดหน่อย อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกบ่อยทุกวันนี้ เนี่ย ถ้าต้นไม้ไม่มีล่ะมนุษย์เราก็เกิดไม่ได้หรอก นอกจากเอาต้นไม้มารับประทานเป็นอาหารแล้วก็ยัง เอาสมุนไพรเอาพวกสารเคมีที่มันอยู่ในต้นไม้เนี่ยมาทำยารักษาโรค หลายอย่าง รักษาได้ มนุษย์เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มประเทศเต็มโลกทุกวันนี้ก็เพราะนี่แหละพวก พวกต้นไม้นี่แหละสมุนไพรต้นไม้นี่แหละ เพื่อนๆผู้ชมจบคลิปนี้ก่อน เพื่อนผู้ชม สวัสดี